ในที่สุดนะคะนายกในฐานะหัวหน้าคสช.ค่ะก็ตัดสินใจใช้ม สี่สิบสี่ เพื่อที่จะเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้นนะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ม สี่สิบสี่ เสกรถไฟความเร็วสูงไทยจีนค่ะ
ที่ผ่านมาคือปัญหาเดิมทั้งสิ้น แกะแทบไม่ออกอะ ถ้ารื้อหมดมันก็เสียผลเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนใช้กฎหมายพิเศษก็ได้ เรื่องรถไฟไทยจีนเนี่ยขอนะครับ ให้มันผ่านให้ดีเถอะ ถ้ามันไม่ได้ไอ้วันไม่บรรลุมันก็จบทั้งหมด
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดถึงความติดขัดของการเดินหน้าก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทย-จีนในการแถลงสรุปงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนได้ไม่นาน กลางดึกคืนวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศคำสั่งหัวหน้าคสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เดินหน้าเรื่องนี้ทันที เนื้อหาสาระสำคัญของราชกิจจาฉบับนี้คือเร่งรัดให้มีการยกร่างสัญญาจ้างก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชสีมาตลอดจนการกำหนดมูลค่าโครงการค่าจ้างและรายจ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้แล้วเสร็จใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับจากวันที่มีคำสั่งและยกร่างสัญญาจ้างเสร็จให้ส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาร่างสัญญาจ้างให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสัญญาจ้างและส่งให้ครม.อนุมัติต่อไปขณะเดียวกันคำสั่งฉบับนี้ยังกำหนดให้การดำเนินการโครงการได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างหลายฉบับเช่นพรบการจัดซื้อจัดจ้างพรบฮั้วและพรบการประมูล อีออคชั่น เป็นต้น เรียกได้ว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนจากที่ประชุมมา ยี่สิบ ครั้งไม่ลงตัวกลับกลายเป็นติดจรวดเพราะมาตรา สี่สิบสี่ และแม้ว่าคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จะให้เวลาในการเสนอครม.เกือบ ห้า เดือนแต่รองนายกสมคิดเชื่อว่าจะเริ่มต้นก่อสร้างได้เร็วกว่านั้นโดยคาดว่าจะตอกเสาเข็มได้ในเดือนกันยายนหรืออีก สาม เดือนจากนี้ทันที
ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าระเบียบอะไรหลายอย่างมันแตกต่างกัน มันก็เลยทำให้เกิดความล่าช้าไปบ้าง แต่เมื่อท่านนายกเนี่ยตัดสินใจ เคลียร์ปัญหาเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ผมก็คิดว่าอุปสรรคเหล่านี้ก็จะหมดไป แล้วคนไทยเก่งอยู่แล้วเรื่องทำงานนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าเร่งเนี่ยมันก็จะเสร็จได้เร็ว แต่ใจผมเนี่ยก็คือว่าต้องการทำให้เส้นนี้เนี่ยไปถึงหนองคายให้ได้ เพราะว่าถ้ามันไม่ถึงหนองคายไม่สามารถบรรจบกับเส้น ที่ข้างข้างบนลงมาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นเราต้องเร่งให้เสร็จ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ได้ให้เหตุผลของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ว่าการประกาศใช้กฎหมายพิเศษนี้จะทำให้โครงการเดินหน้าเร็วขึ้นได้
คำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ นะครับก็มา ช่วยทำให้กระบวนการทำงานนั้น เร็วขึ้นนะครับเพราะมีข้อกำหนดเวลาต่างๆนะครับ จริงแล้วเนี่ยก็อย่างที่เคยเรียนมาตลอดนะครับ ขณะนี้นั้นเนี่ยการทำงานของโครงการนี้ก็อยู่ในขั้นของ การยกร่างสัญญาซึ่งมีอยู่สามสัญญาด้วยกัน
สำหรับ สาม สัญญาดังกล่าวคือ หนึ่ง สัญญาจ้างออกแบบ สอง สัญญาคุมงาน และ สาม สัญญาระบบการเดินรถ โดยคาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการภายในเดือนมิถุนายนนี้ เริ่มลงนามสัญญาออกแบบโครงการในเดือนกรกฎาคม และในเดือนสิงหาคมหรือกันยายน จะเริ่มตอกเสาเข็มและก่อสร้าง แต่อีกด้านหนึ่งก็เริ่มมีเสียงถึงข้อท้วงติงในบางประเด็นสำหรับการใช้กฎหมายพิเศษนี้จากนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ธเนศ วีรศิริ ที่แม้จะเห็นด้วยกับรัฐบาลที่เดินหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพนครราชสีมา แต่ก็ถือเป็นงบประมาณของประเทศที่ไปให้บริษัทของประเทศจีนดำเนินการทั้งหมด จึงเสนอขอให้รัฐบาลพิจารณาการนำวิศวกรไทยเข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการนี้ โดยถ่ายทอดเทคโนโลยีการก่อสร้างให้คนไทย รวมทั้งให้นิติบุคคลหรือวิศวกรจีนที่จะเข้ามาปฏิบัติงานในโครงการนี้ต้องผ่านการจดทะเบียนรับรองการปฏิบัติวิชาชีพวิศวกรรมของสภาวิศวกรด้วย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีแสดงความกังวลเรื่องความโปร่งใสหรือสามารถราชพลสิทธิ์ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ไม่เชื่อว่าจะเร่งรัดโครงการได้จนกว่าจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบตั้งแต่ระดับกระทรวงคมนาคมไปจนถึงรฟท.แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามคงอีกไม่นานเกินรอที่คนไทยจะได้เห็นรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพนครราชสีมา สองร้อยห้าสิบสามจุดห้า กิโลเมตร จากกฎหมายพิเศษฉบับล่าสุดที่หัวหน้าคสช.สั่งการลงมาทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาวยี่สิบหก รายงาน แง่หนึ่งโครงการนี้คือประโยชน์ในด้านของความรวดเร็วนะคะแต่ก็มีข้อท้วงติงจากหลายฝ่ายคือการงดเว้นบังคับใช้กฎหมายที่เปิดทางให้สถาปนิกให้วิศวกรจากจีนเข้ามาทำงานได้คำถามคือแล้วไทยล่ะคุณนลินทร์
มันก็แปลกันง่ายๆนะคะว่ายกกระบวนการทั้งหมดให้คนจีนอย่างเช่นการจ้างงานก็คนจีนหมดเลยเราก็ไม่ได้ไปทำงานแล้วไทยได้อะไรได้รถไฟมาหนึ่งอัน
ค่ะ ค่ะ